สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง คันนี้ครับ ตอนนี้สร้างมาฮอดแล้วพอดีครับพี่น้องกำลังให้สร้างมาเบิ่งอยู่ครับ บ่ครับพ่อเพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งรถให้ครับ ให้เรามาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งรถครับ ตรงข้างล่างครับพื้นล่าง
อีหยังทางลบมัน
ผมยานมันเป็นน้ำถุงลมครับ อยู่ฝั่งล้อข้างหลังเลยครับ ทรงเฟือง
ตอนนั้นมันที่แตกครับ เจลบีเปิดอันนี้มันก็ได้หมดเลย
ฟังเปิดฟังนี่ก็ได้ ครับตอนนี้ก็สร้างก็มาฮอดแล้วครับพี่น้องก็ กำลังให้เช็ค ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหยังครับเกี่ยวกับย่อยแตกหรือว่าถุงลมหรือว่าฉากแตกกากบาทแตกไปจั่งซั้นครับพี่น้อง ก็ต้องให้เพิ่นถอดเช็คเบิ่งครับพี่น้องก็เปลี่ยน
แล้วผมบอกไว้ก่อนเลยดอก
ตัวนั้นเอาออกแล้วผมถอดเอาแวนห้องได้จังมาได้เมื่อวานนี่
ตัวไหน
ตัวนั้นล่ะตัวที่มันแตกนั่นล่ะ
อืม
ผมถอดออกเอาแวนห้องจังแลนมาได้
ครับ
เราไปหลักซี่กันแล้วว่า
<coughs> นี่ตัวนี้ผมตีราคาไม่ถูกนะถ้าผมไม่เห็นหน้างานเนี่ย ผมไม่ใช่เทพถึงขนาดนั้นนะ จะไปเดาถูกในทุกอย่าง ใช่ครับ ใครว่า ไอ้เขาว่าเนี่ยผมไม่ <laughs> ได้นะเขาว่าเนี่ย แล้วผมจะรู้ไหมล่ะว่าเขาว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไร ทำไมให้ไม่ให้เขาว่าทำไม
<laughs> เขาว่า อะไรย่อมให้เขาว่านะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นจังไดครับพี่น้อง จะต้องเบิ่งเพราะว่า ผมอาจจะระบีเขามันบ่เข้าครับเพิ่นว่ามันเป็นย่อยแตกผมนึกว่ามันเป็นกับหัวมันบ่เข้าครับพี่น้อง ก็เพิ่นต้องถอดอะไร แล้วก็ไปหาอะไรมาเปลี่ยนครับพี่น้อง แต่ใจผมก็อยากเปลี่ยนถุงลมนำแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเปลี่ยนได้บ่ครับพี่น้อง
อะไรเขาว่าก็เห็น
เพราะว่าถุงลมมันก็ดันบ่เข้านะพี่น้อง ต้องเบิ่งครับ
เจ้าอยู่ไสเนี่ย นะ ร้านเจ้าอยู่ไส
ฮะ นี่เด้
ผมอยู่ร้านหน้าครับ
ตรง ตรงนี้แม่นครับ
ผมไม่มีร้าน ผมมาเอาลูกน้องผมเศร้าล่ะ
อยู่รามอินทราเด้
ลูกน้องมันธุระหลาย
<laughs> เฮ็ดผู้เดียวสบายใจนะ
ลูก แม่นลูกอะไข่ดุ เมียกับไข่ มันเอา
ลูก
ครอบครัวเป็นไข้เบิด
โอ้ยเอาลูกเอาหยังมาขายกิน บ่ย่านบาปบ่ย่านลูกเป็นอีหลีบ่วะ อยู่นำผม6 ปีที่ผม70,000
โอ้ย
สองคนได้มั้ง
เจ้าได้ไปเห็นรถอุลีมาได้แก่ป่ะ
ฮะ
อุลีมาเขาไม่ตามเขา
บ่แต่ก่อนผมอยู่ผมต่อแท็กซี่อยู่ผมเหมาต่อแท็กซี่อย่างเดียวเลย
อุลีมามันอยู่ร่มเก่าเลยเนาะ สมประดิษฐ์
ส่งเว็บจะหาผ่านเว็บเป็นวะ หาผ่านเว็บไซต์เป็นวะ
แม่นครับ
เออ รถใหญ่ในกรุงเทพมีแต่ผมหลอกเราแท็กซี่ผู้เดียว
แม่นครับ เพราะว่าโทรเข้าร้านมันบอกโอเคเดี๋ยวผมอันนี้ให้เพิ่นว่า ก็เลยได้
รถอุลีมารถประดิษฐ์ลุงเลี้ยงเขาก็มี สร้างประจำบริษัทเขาเนาะมันบ่
โอ้ต้องเอาแหวนห้องเลยถันมาบ่ได้เด้เนาะ
เนี่ยครับผมบอกผู้ห้องข้างในอะท่านมาผมมาบ่ได้เดะเพราะมันหลุดออกมาบักหลายหนึ่ง แต่เครื่องก็กากๆๆๆแล้วก็เลยใส่วีซ่ามาหน่อยหนึ่ง ผมย้านอย่างเดียวบัดนี้ย้านแต่น็อตมันหัก
น้ำขาดแล้วหลุดออกมาเลยตายเลยบัดนี้
นั่นแหล้ว <laughs> แต่ว่าบ่เฮ็ดก็มาบ่ได้เด้
ฝีมืออยู่
จากสุพรรณพู้นเนาะ
บ่โจไปใส่นี่
บ่ทันมาครับมามื้อแลง
เรามาสิมาง่ายเดี๋ยวนี้แล้วมันมานอนตากแดดเนี่ย <laughs> แล้วก็นอนในห้องแอร์อยู่สุดเลย
น้องอุ๋งอิงบ่ทำงานกัน
ยังครับมื้อแลงมื้อแลงจะก็มาจวดพอดีตั่วเฮ็ดรถแล้วอาบน้ำมาจวดต่อเนาะยาวต่อตั่ว
มันบ่ได้เลยแล้วก็ข่อยมาบ่ได้ทีละ
<laughs>
มาแล้ว มันเป็นไปไล่ต่างนี่บัด
มาเป็นไปไล่ต่างเลย <laughs>
มันบ่อยากเมื่อ
โอ้ยก็อยู่จน
อืม
แล้วพู้นแหล้วเนาะ
เอา
เดี๋ยวข่อยใจเบิ่ง TikTok ข่อยเป็นดาว TikTok ได้อยู่บ่ไง
โอ้ยโอ้พอดีล่ะ
บ้านเจ้า
ข้อยสิเมมเจ้าไว้เลยบาดนี้
ไป บ้านเจ้า ไปนี่ถนนสวนสยามบ่ ยังแม่นบ่ถนนแฟชั่นบ่
อยู่บ้านผมอยู่หลังแฟชั่นผมซื้อบ้านอยู่พี่
อืม
คนศรีเกียรติอยู่แต่ว่าผม ทะเบียนบ้านผมอยู่ในกรุงเทพเลย
อ๋อหลังแฟ
ศรีเกษปางกูแม่นบ่
แม่น
นั่นผมว่าแล้วคนบ้านเฮาพี่น้องกันเองไม่เกรงใจใคร
หลังแฟชั่นมันเรียบมอเตอร์เวย์ติ
<laughs>
แม่นหลังแฟชั่นเรียนมอเตอร์เวย์ล่ะ
เอาพอคน
เรียบมอเตอร์เวย์
บ้านเฮาพี่น้องบัดนี้ สรุปคือถุงลม คือสิบ่ได้เฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเพราะมันยากยากทุกลงยาก
แล้วมันออกแรงอยู่เดะเวลา
ว่าเป็นยังเขาติดเครื่องเขาจะได้ไป
บ่ผมว่าถุงลมก็มีส่วนเดะเพราะว่ามันจะยกตัวหลังขึ้นแม่นบ่มันเป็นเขาควายแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะลางเทื่อมันถุงลมบ่ยกขึ้นมันก็เฮ็ดให้มันหลุดได้
ถุงลมมันเนี่ยมันเฮ็ดยากมันก็คือถุงลมเบนเนาะ
ถุงลมเฮ็ดยากเขาคุ้ยว่าเรามีหัวหมูอยู่ข้างในพุ่นน่ะ ขึ้นไปแรงมันเดียวทับตายเอาที
ถ้าถุงลมเบนเนี่ย เฮ็ดแป๊บเดียวเห็น บ่ได้จับน้ำเขาเดียวแต่ว่าเห็นเขาเฮ็ดบ่พอ15นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้
อยากได้พวดหลักเงินแต่ว่าทำเฮ็ดบ่ได้จะไปฝืนมัน
ถุงลมมันเฮ็ดยากคือว่าล่ะถ้าถุงลมเบนมันง่าย
ถ้ามีแม่แรงมีอะไรมาพอดีเลยผมว่าจะเอาให้มันแล้วเทื่อเดียว ซ้ำได้เฮ็ด เอาจั่งซี้ก่อนครับพี่น้อง ดึงเข้าไปโลด แล้วถุงลมเราค่อยไปแก้ไขอยู่ ที่ แถวบ้านก็ได้ครับ
วันที่24วันที่24
เพราะถ้าถุงลมเราบ่ขึ้นบ่ได้มันก็มีส่วน เทื่อต่อไปก็อาจจะเป็นอีก
วันที่24ไปชัยภูมิ
น็อตก็หลุดเด้นี่ เห็นบ่นี่
น็อตตัวในอะ
แม่น ผมอยากสกัดมากูก็สกัดที่เขาเหรอวะ
มันสกัดตีเข้าอย่างดีเนาะ
ตัวนี้ก็เอาน้ำได้นี่
เอาเลยครับ จัดโลด
จัดแล้วครับให้มันดีอ่ะเอาเจ้าคิดว่าเฮ็ดให้มันดีอ่ะ
ครับ
อันไหนมันว่า ท่านเป๊ะปานใดกัน
น่าจะเป็น
จัดไปเลย
ทั้งข้างหน้าข้างหลังครับเพราะว่า
ถ้าเป็นสนิมนี่กินบ่ได้แล้ว
บ่เพราะว่ามันตัวเนี้ยบอกตรงๆเลยว่าเพิ่นว่าตั้งแต่ใดมาคือบ่เคยอาจารบีจักเทื่อ
โอ้ยมันเป็นไง
ครับ ก็เอาให้มันดีเลยครับบัดนี้จัดทั้งสองตัวเลย จัดออกมาให้เบิดลางเทื่อ มันตีกันหลายมันก็เฮ็ดให้แตกได้คือกันมันหลายเทื่อ
ว่างใส่เนาะ
ครับพี่น้องเดี๋ยว จั่งใดเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวบอลจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่ามันจะเป็นจั่งใดครับพี่น้องจะโอเคบ่จะหาอะไรได้บ่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ